พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 18 มกราคมนี้ ราคาหุ้นพุ่งแรงจัดตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อน พร้อมด้วย volume หนาแน่นหลังจากที่มีข่าวว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งเป็นกลุ่มทุนต่างชาติ เตรียมขายหุ้นออกมากว่า 50% ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกที่ 237 บาท ก่อนจะบวกต่อพุ่งขึ้นไปได้สูงถึง 247 บาท หรือบวกไปกว่า 9% และมาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายหนาแน่น สูงราว 200% หากเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้น BIGC ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่คือคาสิโนกรุ๊ปสัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งถือหุ้นรวมกันมากกว่า 50% มีข่าวว่าจะถอนการลงทุนออกไปตั้งแต่ปลายปีก่อน แม้ BIGC จะปฏิเสธการถอนทุนของกลุ่มคาสิโนกรุ๊ปมาโดยตลอด แต่ล่าสุดข่าวดังกล่าวก็เป็นความจริง เมื่อคาสิโนกรุ๊ปประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไร BIGC จนทำให้ราคาพุ่งก้าวกระโดดจาก 197 บาทในสัปดาห์ก่อน พุ่งขึ้นมาสูงถึง 247 บาทในเช้าวันนี้ ราคาหุ้น BIGC ที่พุ่งขึ้นมาล้วนเกิดจากความหวังราคาหุ้นที่จะขาย โดยเฉพาะเมื่อมีผู้ซื้อหลายรายทั้งกลุ่มเซ็นทรัล CP BJC และ EON จนเกิดกระแสข่าวลือว่าราคาขายอาจจะสูงถึง 260 ถึง 300 บาท แต่อย่างไรก็ตามราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นมาจำเป็นต้องระมัดระวังอย่างสูง เพราะว่ายังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับราคาขาย โดยโบรกโนมูระพัฒนสินประเมินว่าคาสิโนกรุ๊ปน่าจะขายที่ราคา 164 บาทเท่านั้น สอดคล้องกับโบรกทิสโก้ที่เชื่อว่าราคาหุ้น BIGC น่าจะไม่มี upside จากราคาปัจจุบันแล้ว โดยเบื้องต้นจากการทำ M&A และการประเมินเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาคและท้องถิ่น ราคาขายสูงสุดของ BIGC น่าจะอยู่ที่ 248 บาทเท่านั้น ขณะที่ราคาเหมาะสมของ BIGC โบรกเกอร์ประเมินไว้ระหว่าง 202 ถึง 224 บาท ดังนั้นนักลงทุนที่เข้าไปเก็งกำไรตามน้ำจึงต้องตระหนักถึงความเสี่ยงนี้ด้วย เมื่อสืบสัญญาณด้านเทคนิคจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทธรรมบำรุงสำหรับการเก็งกำไรหุ้น BIGC แนะเก็งกำไรด้วยความระมัดระวังด้วยการเข้าซื้อที่แนวรับ 236 บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 250 ถึง 268 บาท และให้ขายตัดขาดทุนหากหลุด 220 บาท